สวัสดีครับ นักคีย์บอร์ด ที่ประสงค์จะเล่นเพลงคาราโอเกะแบบ non-stop ลีลาศนะครับ ปล่อยให้จังหวะ จัดจังหวะให้มันต่อเนื่องกันไปตลอดนะครับ ไม่มีหยุด คนเต้นก็จะเต้นได้สนุกต่อเนื่องไม่ขาดจังหวะนะครับ มาที่นี่นะครับ มาที่นี่ มาที่โปรแกรม มาที่โปรแกรม Extreme นะครับ คุณกดซ้าย 2 ครั้งนะครับ กดที่เมาส์นะครับ ที่เมาส์ 2 ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นโปรแกรมของคาราโอเกะ Extreme มาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ คุณก็กดเมาส์นะครับ กดเมาส์ขวา 1 ครั้งนะครับ กดขวา 1 ครั้ง กดขวาแล้วคุณก็ไปที่ตั้งค่า เอาไปที่ตัวเลือก ตัวเลือกแล้วคุณก็ไปที่ตั้งค่านะครับ กดที่ตั้งค่า 1 ครั้งนะครับ แล้วคุณก็มาที่การเล่นเพลง การเล่นเพลงให้คุณมาติ๊กที่เล่นเพลงไปอัตโนมัติครับ ไม่ต้องไปติ๊กตรงที่เล่นทันทีนะครับ แล้วเพลงต่อเพลงนี่ในช่วงท้ายของเพลงแรกกับเพลงที่สองเชื่อมกัน และเพลงอื่นๆเชื่อมกัน คุณใช้จำนวนห้อง 1 นะครับ 1 ห้องเพลง แล้วคุณก็มาที่ตกลงครับ ตกลง คุณได้แล้วนะครับ ทีนี้คุณจะเริ่มด้วยจังหวะอะไร คุณก็ไปที่ Control F4 นะครับ ไปที่ Control F4 อ่ะ นี่คือ Control นี่คือ F4 นี่คือ F4 นะครับ เอาละ เมื่อคุณกด Control F4 มันก็หน้าจอคุณจะขึ้นมาแบบนี้ ผมจะสมมติเริ่มด้วยจังหวะ Begin จาก Begin นะครับ คุณกดไปที่ 0 1 8 นะครับนะ 018 นี่เป็นจังหวะ เป็นโค้ดของจังหวะ Begin นะครับ แล้วค่อยศึกษาอีกทีนึงนะครับ กดที่ Enter นะครับ กดที่ Enter กดที่ Enter นะครับ Enter แล้วก็แถบสีแดงก็จะลงมาอยู่ที่ความเร็ว คุณก็ใส่ความเร็วเข้าไปนะครับ ความเร็ว Begin ก็อยู่ประมาณ 100 100 นะครับ 100 ครับ ได้แล้วนะครับ คุณก็กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ Enter Enter แถบสีแดงก็จะลงมาอยู่ที่ normal แล้วคุณกด Enter ออกไปนะครับ คุณได้แล้วจังหวะ Begin คุณจะใส่เพลงอะไรครับ ใส่เพลงอะไร ผมสมมติเพลงหิมพานต์นะครับ หิมพานต์ หิมพานต์ของจังหวะ begin นะได้แล้วครับ เราได้เพลงแรกแล้ว ตามที่เรากดอัตโนมัติไม่ได้เล่นทันที มันก็จะยังไม่เล่นนะครับกดอีกเพลงหนึ่งเพิ่มไปเพลงหนึ่งอยากฟัง อยากฟังนะครับ อยากฟังซ้ำอยากฟังซ้ำนะครับ ของใครครับของศิรินทรา อยากฟังซ้ำของศิรินทราศิรินทรา แล้วก็เพิ่มอีกเพลงนึงเอาสุดท้าย สุดท้ายที่กรุงเทพ สุดท้ายที่กรุงเทพของใครครับ ผมก็ใส่ศิรินทราอีกเหมือนเดิมนะครับใส่ต้นฉบับเขานะครับ เอิบเอิบเอิบนี่ครับ ตอนนี้คุณได้ 3 เพลงนะครับกดดูได้ครับ คุณได้ 3 เพลงก็คือหิมพานต์ฟังซ้ำอยากฟังซ้ำแล้วก็สุดท้ายที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้คุณก็มากดที่ Enter นะครับ เพื่อที่จะเล่น กดที่ Enter เลยนะครับ กดที่ Enter เลย กดที่ Enter ปุ๊บเอาละ Enter หิมพานต์เพลงหิมพานต์ก็จะเล่นแล้วครับตอนนี้ เพื่อให้เพลงมันจบเร็วนะครับ เพื่อที่จะดูว่าการต่อเพลงที่2นะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงอยากฟังซ้ำนะครับ อยากฟังซ้ำแฟงพวงมะม่วง ขาบร่วงสู่ดิน แม้น้ำตาลใครหมดอดกิน สุดสิ้น เจ็บจริงตรอมตรมใจเอาละเพลงที่2ครับต่อจังหวะส่งกลองนะครับ ส่งหนึ่งห้องมาแล้วครับ เพลงอยากฟังซ้ำเพื่อให้เพลงอยากฟังซ้ำจบเร็วนะครับ ผมก็จะไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพ เพลงที่ 3 เพลงสุดท้ายของจังหวะ begin นะครับ ถ้าคุณจะต่อจังหวะอื่น ให้คุณรอเพลงสุดท้ายของจังหวะแรกที่คุณทำนะครับ คุณก็จะได้จังหวะใหม่ตอนนี้คุณสามารถลงจังหวะใหม่ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะต่อด้วยจังหวะชาชาชานะครับชาชาชาคุณก็ไปที่คอนไหนครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่ Control F4 นะครับ Control F4 Control F4 ครับ คุณก็จะได้ขึ้นจอขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ คุณสังเกตข้างบนขวามือนะครับ มันจะเป็นสีแดง ตอนนี้หยุดการเล่นเมดเล่นะครับ คุณก็ต้องใส่เมดเล่เข้าไปผมจะใส่ชาชาชานะครับ ผมใส่ 0 0 0 นี่คือเป็นโค้ดของจังหวะชาชาชาคุณกด Enter อีกครั้งหนึ่งแถบสีแดงก็จะมาลงที่ความเร็ว ความเร็วของชาชาชาก็จะอยู่ที่ 135 135 คุณได้แล้วนะครับ คุณก็กด Control แล้วก็จะมาที่ normal ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปจังหวะชาชาชาเชื่อมต่อจังหวะ begin ผมก็จะลองใส่เพลงหนุ่มวัยทองหนุ่มวัยทอง หนุ่มวัยทอง ได้แล้วครับของพรศักดิ์ส่องแสงได้แล้วครับเพื่อที่จะให้ดูได้เร็วขึ้นนะครับมาที่นี่จบเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพตามเข้าจังหวะช้าๆครับ เป็นไงครับจังหวะเมดเล่ต่อเนื่องกันดูในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ